สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าครับ ซึ่ง เวลาที่เราขับขี่เนี่ย เราเว้นระยะจากรถคันหน้า ห่างแค่ไหน วิธีการเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือให้ใช้วิธีการนับ โดยการมาร์กจุดสังเกตข้างทาง เช่นเสาไฟป้ายหรือต้นไม้ หรือบนถนนบางเส้นเนี่ยมันก็จะมีเป็นจุดอยู่บนถนนที่เขาแต้มสีเอาไว้ว่าให้ห่างจากรถคันหน้าเท่านั้นเท่านี้ พอหลังจากที่รถคันข้างหน้าวิ่งผ่านจุดที่เรา mark เราก็นับไปเลยครับ 1001 1002 1003 โดยที่พอให้ถึง 1003 เนี่ย รถเราอ่ะจะต้องถึงจุด mark นั้นพอดี ส่วนมากแล้วเนี่ย ถ้าหากเป็นระยะที่ปลอดภัยเนี่ยผมจะใช้ระยะห่างอยู่ที่ 3 วิ นะครับก็คือนับ 1003 แต่ว่าเวลาที่เราขับขี่ไปแล้วอะครับ บางครั้งเนี่ยการเว้นระยะห่าง จากรถคันหน้า 3 วิเนี่ยมันก็ยังไม่พอนะ เพราะว่ามันมีตัวแปรอย่างอื่นอีก อันดับแรกก็คือรถคันหน้าเนี่ย ถ้าหากเป็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับ เขาจะสามารถหยุดรถได้เร็วมาก สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยทั้งระบบเบรกทั้งระบบช่วงล่างรวมไปถึงยางที่เขาใช้เนี่ยมันมีสมรรถนะที่ดีนะครับทำให้ระยะหยุดเขาเนี่ย มันสั้นและเขาจะหยุดหรือลดความเร็วได้เร็วมากๆเลย ซึ่งถ้าหากเราขี่รถตามรถรุ่นใหม่ๆเนี่ย3วินาทีเนี่ยอาจจะกระชั้นเกินไป ในทางตรงข้ามครับ ถ้าหากเป็นรถรุ่นเก่าๆหน่อยหรือว่าเป็นรถตู้รถบรรทุกนะครับที่มันหนักเนี่ยเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะหยุดรถทันทีไม่ได้นะครับ ดังนั้นรถพวกนี้ถ้าเราขับตามเนี่ยเราเว้นระยะห่าง3วิเนี่ย มันจะปลอดภัยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ ปัจจัยต่อมาก็คือรถจักรยานยนต์ของเราเนี่ยหรือมอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยระบบเบรกเป็นยังไง ความสามารถในระบบเบรกของมอเตอร์ไซค์เนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับตัวแปรหลายอย่างเช่นน้ำหนักบรรทุก ยางระบบช่วงล่างระบบสั่นสะเทือนจานเบรกคาลิปเปอร์กี่ pot ดิสเบรกเดี่ยวหรือดิสเบรกคู่มี ABS ไหมหรือแม้กระทั่งสายเบรกเนี่ยระบบเบรกที่เป็นสายเคเบิลธรรมดาเบรกที่เป็นน้ำมันเบรกเนี่ยกับรถใหญ่ๆเนี่ยการใช้งานก็แตกต่างกัน และทักษะของผู้ขับขี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญให้เราสามารถหยุดรถได้ทันถ้าหากเป็นคนที่เคยฝึกการใช้เบรกฉุกเฉินมาก่อนเนี่ยก็จะมีทักษะในการใช้เบรกที่ดีกว่า แต่ว่าในเรื่องของการเว้นระยะจากรถคันหน้าเนี่ยบางทีถ้าหากเราเว้นระยะจากรถคันหน้ามากๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะที่รถคันอื่นเนี่ยเขาจะมาเข้าในช่องที่เราเว้นเอาไว้ ซึ่งเวลาที่มีคนเข้ามาในช่องที่เราเว้นเอาไว้เนี่ยเราก็ต้องถอยหลังออกมาอีกนะครับเพื่อให้มันปลอดภัย ดังนั้นในเรื่องของการเว้นระยะกับรถคันหน้าเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่างตามที่ผมเล่ามาให้ฟังนะครับว่าเราควรจะเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าเนี่ยเท่าไหร่ เพื่อให้เราปลอดภัยที่สุดเวลาที่เราขับขี่ออกทริปนะครับ สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข แล้วก็ปลอดภัยในทุกๆทริปครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ